ข่าวใหม่ต้นชั่วโมงในช่วงนี้ครับเดี๋ยวไปที่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีครับตำรวจไปตรวจสอบเหตุหญิงถูกแทงไส้แตกเสียชีวิตในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่บ้านเนินเก้าตำบลสว่างอารมณ์นะครับนอกจากนี้ยังพบยาไวอากร้าหนึ่งแผงถูกกินแล้วสามเม็ดวางอยู่สอบถามเนี่ยทราบว่าฝ่ายชายมีภรรยาแล้วด้วยครับส่วนฝ่ายหญิงสามีเสียชีวิตคบกันเนี่ยไม่ถึงหนึ่งปีคาดว่าฝ่ายชายเนี่ยกินยาไวอากร้าเกินขนาดและลงมือทำร้ายคือแทงฝ่ายหญิงก่อนที่หัวใจจะหยุดเต้นเสียชีวิตตามไปครับ ส่วนข่าวที่สองที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางมีเหตุลูกสุนัขพันธุ์พื้นเมืองเพศผู้สีน้ำตาลอายุประมาณหกเดือนถูกทำร้ายจนกรามหักห้อยรุ่งริ่งน่าเวทนาเจ้าของสุนัขเผยว่าคนก่อเหตุคือชายวัยห้าสิบเจ็ดปีเป็นญาติกันใช้เสียมทำร้ายสุนัขเนื่องจากสุนัขเนี่ยมากินไก่เบื้องต้นทาง Watchdog ลำปางเตรียมดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุแล้วครับ และนี่คือทั้งหมดของข่าวใหม่ต้นชั่วโมงในช่วงนี้ข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริง